น้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ว้าย บ่ต้องไปรอช้าแล้วครับ ใส่ไปโลด ไวๆ นี่ครับ ปล่อยต้มเดือดไปเลย บ่ต้องพิถีพิถันหยังครับ ผัก โอ้ย คักบ่ คักกะด้อกะเดี้ยเด้อ งาม ผักก็บ่ได้ปลูกหรอกพี่น้อง ซื้อเขา ของปลูกก็กินใหญ่บ่ทัน ใหญ่บ่ทันเลยต้องปลูกเอา นี่ ใส่นี่เลย นี่ ใส่ไป บ่ต้องหยังพิถีพิถันหยังหรอกครับพี่น้อง ใส่ไปโลด ใส่ไป เอาแบบง่ายๆ เลย ตามวิถีตัวเฮ็ดกินนี่ล่ะพี่น้อง นี่ บ่ต้องอันนั้นอันนี้เลย บ่ต้องจะบ่แซ่บ นี่ ใส่ไป เครื่องปรุง เครื่องปรุงไวๆ นี่ เครื่องปรุงไวๆ เลย นี่ ใส่ไป เพราะว่าช่องบ่าวชาติเองนี่ เฮ็ดหยังง่ายๆ อยู่แล้วครับ กินง่ายๆ กินง่ายๆ นอนง่ายๆ บ่ต้องไปพิถีพิถันเลย ถ้าพิถีพิถันมันจะบ่แซ่บ แต่งเติมด้วยรสชาติชูรสหน่อยนึง ใส่ไปโลดตั๊วพี่น้อง หม่องใดสิแนวสิแซ่บมัน จะไปย้านอยู่บ่เนาะ มีพริกป่นนะ เติมพริกป่นไป ย้านมันต้องมีรสชาติจัดจ้านหน่อยครับ แล้วแต่คนมักคนชอบเด้อ จะมาเอาแบบอย่างของบ่าวชาติบ่ได้หรอก เติมด้วยน้ำตาล น้ำตาลใส่ไปครับ หม่องที่เพิ่มความหวาน ผู้ใดบ่หวานนะครับ เพิ่มความหวานจักหน่อยนะ โดยการใส่น้ำตาลเข้าไป พอใส่เสร็จแล้ว เอาคนๆ จักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเข้าๆ กัน เนี่ย เบิ่งดูพี่น้องนะ แซ่บบ่ ผักกวางตุ้งนี่มันอันนี้ซื่อๆ ดอกพี่น้อง ก็โดนน้ำร้อนแล้วมันก็หดเบิดแล้ว บ่ได้ อิหยังแข็งกระด้างหรอกครับ เอา เสร็จแล้ว ใส่ไข่ลงไป ปักเข้าไป อาด ปูน ไข่ เอามันได้พี่น้อง กินง่ายกันแท้ กินง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเลย เอาง่ายๆ สิเลยกับข้าวแลงนี่ อยู่บริษัทคือเก่า อยู่คือเก่าคือเดิมครับ บ่ได้ออกไปไส แล้วก็บ่ได้ไปซื้ออาหารการกินหรูๆ คือเขาดอก แล้วก็มีน้ำพริกป่น นี่ น้ำพริกป่น อันนี้คือมีอยู่แล้วครับพี่น้อง มีอยู่แล้ว เตรียมไว้ขยำข้าวอยู่แล้ว เพื่อความแซ่บความนัวนะ เพื่อขาดพริกขาดหยังก็เอามาแต่งเติมกันได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เดือดบัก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 เลยว่ะ เอา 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 เป็นจั่งใด สีสันสวยงามบ่ คัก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  อ่ะ คนจักหน่อย คนจักหน่อยครับ โอ้ ว่ะ คักบ่วะ นี่ กินง่ายๆ เลย ชิมก่อน ว้า รู้สึกว่าจะขาดเค็มสักหน่อยหนึ่งล่ะพี่น้องนะ รสชาติของชีวิตต้องมีเค็มหน่อยหนึ่ง นี่น้ำปลา นี่ครับ ใส่ไป อย่าไปใส่หลาย ใส่หลายมันก็เค็มคือว่าแหละ น้ำปลาทุกมื้อนี่เค็มแท้ เค็มเอากระดวกกระเดี้ย พี่น้องเลยพุ้นน่ะ เดือดบัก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  มา มาเด้อ มาเด้อ พี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคนล่ะมา เสร็จแล้วพี่น้อง หลังจากชิม มันได้รสได้ชาติแล้ว อันถูกปากแล้วครับ <coughs> นี่เลย ลิ้นเข้าไป โอ้ พี่น้องเอ้ย ห่อเดียวเด้อนี่พี่น้อง เน้นปริมาณเลยตอนนี้ ช่วงนี้เน้นปริมาณอย่างเดียวครับ อาด คักบ่ เห็นบ่พี่น้องพุ้นน่ะ คักกระโดกกระเดี้ย มาพี่น้องครับ นี่ หลังจากนี้เรียบร้อยแล้ว ต้มเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเปิดปิ่นโต มาแวว เป็นข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง ก็จะมีหัวปลา นี่หัวปลาครับ หัวปลาผสมครับ แล้วก็เหลือข้าวอยู่ครึ่งปิ่นโต อันนี้แล้วแต่สิคิดครับ เขือ กัดเฮ็ดแนวใดว่ากันไป ที่นั้นมาก็เฮ็ดมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวชิมมันกันพี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บเสย โอ้ย แซ่บเสยวะ นี่แหละครับพี่น้องครับ วิถีชีวิตของคนงานบริษัท ก็บ่ได้มีหยังดีเด่นปานใดหรอกครับ บ่ได้ใส่ไมค์ตะกี้ เอาไมค์วางไว้ เดี๋ยวเติมไมค์ก่อน นี่แหละครับพี่น้องครับ วิถีชีวิตของพนักงานบริษัท ก็กินอยู่ตามมีตามเกิดแบบนี้แหละครับ อันนี้พริกป่น พริกป่นนี่จะห่อมาจั่งซี้อยู่แล้วพี่น้อง เพื่อกับข้าวที่โตเฮ็ดมานั่น รสชาติมันบ่ได้ดึงดังดังใจ โตก็เอานี่แหละครับพี่น้อง ขยำข้าว กินแบบเบิ่งทรงคือจะไปแบบผู้เฒ่าผู้เฒ่าแล้วแหม <laughs> เนาะ จะไปแบบผู้เฒ่าผู้เฒ่าแล้ว คิดว่า เนี่ย กินน้ำพริก กินผักต้มหยังไปละ ไปแบบแนวนั้นแล้วพี่น้อง พุ้นนะพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เจ้าเบิ่ง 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 พุ้นน่ะ จะว่าจะบ่แซ่บได้จั่งใด ใส่ทั้งไข่ทั้งผัก ใส่น้ำก็แซ่บเด้เนี่ย อ้าย เข้าท่าพุ้นแหม มา มา พี่น้อง มาทุกผู้ทุกคนเลย เอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนเลย ที่เบิ่งช่องนี้ ที่ติดตามช่องนี้อยู่นี่ครับ นี่ นี่ พุ้นน่ะ มา มากินนำกันพร้อมกันโลด มาเลย มาเลย นี่ครับผม เป่ากันมันฮ้อน โอ้ แซ่บ แซ่บ มันเมื่อยงานแซ่บบ่หรือว่าจั่งใด <laughs> นี่ครับ อ่ะ ฝากทุกผู้ทุกคนติดตามช่องบ่าวชาติบ้านนาให้แหน่เด้อครับผม ฝากพี่ฝากน้อง ฝากน้องๆ นุ่งๆ ลูกๆ หลานๆ ลุงป้า อาวอา ทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ถือเอาเป็นเบิดทุกคนเลย ให้พี่น้องบอกต่อๆ กันไปครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่ง กดแชร์ไปต่างๆ นานา กดไปโลดครับพี่น้องครับ นี่ กินให้เบิ่ง ช่องบ่ได้มีคอนเทนต์ แต่จะมีเหตุการณ์จริงให้เบิ่งตลอดครับ บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์หยังเลย เพราะว่ามันติดภารกิจการงานอยู่ เลยไปเฮ็ดคอนเทนต์คือเขาบ่ได้ครับพี่น้อง โตบ่ค่อยมีเวลาปานนั้นครับ นี่ครับผม เอา คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละครับ สำบายดีทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ